สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F กันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty with Saranya F F วันนี้เป็นวิดีโอที่คือห่างหายจากการทำไปนานมาก คือวิดีโอซีรีส์ที่ทำติดต่อกันมาคือเปิดกรุนั่นเอง คือ F เคยทำเปิดกรุแป้งบ้าแป้ง ผสมรองพื้นแป้งฝุ่น เปิดกรุลิปสติก เปิดกรุที่เขียนคิ้ว น่าจะประมาณแค่สามอันมั้งเอฟไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ที่เปิดกรุครั้งที่แล้วที่เปิดเปิดไปแล้วให้ไว้ข้างล่างแล้วกันมาอันนี้ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนแล้วก็พี่ๆที่อยู่ใน YouTube หลายคนทำก็คือการเปิดกรุ blush on นั่นเองนี่ค่อนข้างเยอะมากคือหนักมาก อันนี้เอฟไม่แน่ใจว่าเอฟจะต้องตัดเป็นสอง อี พี หรือเปล่าเดี๋ยวเอฟขอดูก่อนแล้วกันเนาะถ้ามันยาวเกินไปเอฟตัดเป็นสอง อี พี แล้วกันนะจ๊ะอ่ะก็มีทั้งหมดประมาณนี้นั่นเองคือเยอะมากก็ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าปัดแก้มในคอลเลกชันของเอฟมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย ปัดแก้มของเอฟเอฟจะมีอยู่แบบว่ามีที่เป็นเนื้อฝุ่นที่เป็น palette คือก็มี palette เอฟมีแค่สองอันเท่านั้นที่เป็น blush on แล้วก็ที่เหลือจะเป็นซิงเกิลหมดเลยนั่นเองแล้วก็เป็นแบบเนื้อแบบเป็นเนื้อครีมเอฟขอพูดถึงส่วนที่เป็นส่วนน้อยก่อนแล้วกันพูดถึงที่เป็นเนื้อครีมก่อนแล้วกันก็จะมีอยู่อันนี้คือเป็นของ Sugar Box นั่นเองนี่เคยรีวิวให้ดูแล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะอันนี้เป็น Lip and Cheek นั่นเองก็คือว่าเป็นได้ทั้งลิปสติกและเป็นได้ทั้งปัดแก้มเอฟมีอยู่ทั้งหมดห้าสีด้วยกันคือเขามีห้าสีก็มีทั้งหมดห้าสีเลยแล้วกันเนาะอันนี้ไม่ขอพูดมากแล้วกันเพราะเคยทำรีวิวสวอตไว้ให้ดูแล้วยังไงเดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูด้านล่างแล้วกันเนาะคืออันนี้เอฟใช้แล้วคือปลาบปลื้มชอบเป็นชอบมากเหมือนกันคือเกลี่ยง่ายมากเกลี่ยบนแก้มง่ายมากแล้วก็ติดทนมากเช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็ราคามาร้อยกว่าบาทยังไงลองไปหาซื้อกันดูเนาะอันนี้จะเป็น cream to powder คือพอปาดเป็นเนื้อครีมเนี่ยพอปัดลงบนแก้มแล้วจะกลายเป็น powder นั่นเองเป็น Baby Bright นั่นเองจาก Cathy Doll นั่นเองเป็น two in one eye and cheek cream นั่นเองเป็นสี Poppy Rose ด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะก็ถ้าสัมผัสเนื้อเงี้ยมันจะเป็นเนื้อครีมครีมแต่พอปาดลงบนมือไปแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อแป้งนี่มันจะกลายเป็นเนื้อแป้งก็อันนี้เอฟเพิ่งลองใช้ไปแค่ครั้งเดียวก็ถือว่ามันโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะแต่มันจะค่อนข้างหนืดสักเล็กน้อยเอามือปัดลงไปแล้วมันค่อนข้างหนืดแล้วเห็นสีอย่างเงี้ยมันชัดใช่ไหมพอปัดลงเป็นที่มือแล้วมันกลายเป็นเนื้อแป้งแล้วอะสีมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ใครชอบยังไงก็ลองไปหาซื้อมาทดลองใช้กันได้แล้วกันอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นราคาเก้าสิบเก้าบาทถ้าจำไม่ผิดเนาะมาถึงเนื้อครีมอีกอันที่เอฟปลาบปลื้มและชื่นชอบมากเป็น favorite ประจำเดือนของเอฟไปด้วยก็คือเจ้าตัวนี้ตาหายหมดแล้วเป็นแคน Make Cream Cheek นั่นเองเป็นเบอร์ ซี แอล ศูนย์สอง นี่ดูลักษณะเนี่ยใช้แบบใช้ไปเยอะมากแล้วแต่มันก็ไม่ถึงกับบุ๋มอะไรมากมายแต่ใช้บ่อยมากเจ้าตัวนี้ใช้บ่อยมากใช้แทบทุกวันเลยจริงๆคือมันดีงาม คือมันเป็นเนื้อแบบ เนื้อเยลลี่อ่ะมันเป็นเหมือนเนื้อเยลลี่คือสีมันสวยคือเห็นในเนี้ยสีมันเข้มใช่ไหมแต่พอปัดลงไปแล้วสีมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นอ่ะแล้วที่สำคัญติดทนนานมากคือเอฟปัดไปเรียนตอนที่เอฟยังเรียนอยู่อ่ะคือเอฟปัดเป็นแบบเป็นพื้นปัดแก้มไปแล้วเอาปัดแก้มแบบฝุ่นทับอะคืออยู่ทั้งวันกลับมาจากมหาลัยถึงแม้จะเรียนเช้าบ่ายทั้งวันก็กลับมาก็ ยังสียังติดทนอยู่บนแก้มคือดีงามมากอันนี้เอฟซื้อมาตอนช่วงมันลดราคาเหมือนจะราคาร้อยเดียวมั้งจำไม่ได้แล้วอะก็ลองไปหาซื้อกันดูที่เคาน์เตอร์ของแคนเมกแล้วกันมีขายที่เออน่าจะมี EVEANDBOY ก็น่าจะมีวัตสันก็น่าจะมียังไงลองไปหาซื้อมาดูเนาะราคาถูกด้วยส่วนของ cushion ดีกว่า cushion blush ของเอฟจะมีอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันก็ตัวแรกก็จะเป็นของ Cathy Doll นะจ๊ะอันนี้เป็นเซบองบอง cushion blusher นั่นเองเป็นเบอร์สาม Lolly Peach นั่นเอง นะจ๊ะเอฟไม่แน่ใจทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า Lolly Peach ทั้งๆที่สีมันชมพูมากมาก ลักษณะด้านในจะเป็นแบบนี้เป็นมีพับ cushion มาให้แล้วก็เปิดฝาตรงนี้มาด้านในก็จะเป็นแบบนี้สีชมพูมาก นี่ คือชมพูมากแต่ทำไมเขาเขียนว่า Lolly Peach ก็ไม่แน่ใจเนาะ คือชมพูชมพูแบบชมพูเลยเนี่ย เนี่ยชมพูบาร์บี้เลยอะ เนี่ยชมพูชมพูชมพูนมเลยอะ อันนี้เอฟไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเอฟรู้สึกว่ามันชมพูเกินไปมันไม่เข้ากับสีผิวเอฟอะเอฟเป็นคนผิวสองสีปัดแก้มสีชมพูนมนมแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยโอเคมันไม่ค่อยเข้าอะเอฟจะชอบปรับเป็นสีเป็นแบบพีชสีส้มอะไรอย่างงี้มากกว่ามันดูเข้ากับเอฟมากกว่าแต่ซื้อมาเห็นมันเป็นนวัตกรรมของ cushion อะไรเงี้ยแล้วคือราคามันถูกเอฟซื้อตอนที่แอป Shopee ลดราคาไม่ถึงร้อยก็เลยลองสอยมาดูแต่คือแบบ สีมันคือเห็นเลยรูปอะสีมันสวยๆแต่พอเอามาปัดมันดู baby pink เกินไปอะก็เลยไม่ค่อยเอามาปัดก็ใครที่ชอบก็ลองไปหามาซื้อดูเนาะนะจ๊ะ ต่อไปเป็น cushion blush อีกอัน A P L Air Fit Air Pure Cushion Blusher นั่นเองตัวนี้น่ารักไหม packaging น่ารักมากเป็นโดเรมี่นั่นเองเป็นของ A P L เนาะอันนี้เป็น cushion เป็นลักษณะของ cushion เลยนี่เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นเบอร์ ซี อาร์ ศูนย์ สอง นั่นเองสีละสีมันจะเป็นสีเหมือนสติกเกอร์ที่แปะอยู่ตรงเนี้ยก็เป็นลักษณะแบบเป็นสีอันนี้เป็นสีที่เอฟชอบเลยเป็นออกแบบส้มๆอมชมพูเป็นแบบพีชๆไม่มีที่จะ swatch แล้วนี่ นี่สีมันแบบนี้ส้มๆพีชๆสวยมากคือเอฟชอบมากอันนี้คือตั้งแต่ซื้อมาไม่ค่อยหยิบมาใช้พอหยิบมาใช้แล้วรู้สึกว่าต้องทำเป็น favorite เลยทันทีเพราะว่ามันสวยงามมากสีแบบและที่สำคัญติดทนกลิ่นหอมดีงามและที่สำคัญแพ้ packaging คือยี่ห้อของ เอ พี เขาชอบทำแบบ packaging ออกมาน่ารักน่ารักเป็นโดเรมี่เป็นโดเรมอนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นคิริลาคุมะอะไรเงี้ยคือน่ารักมากคือเขาออก blush on มาแบบ ตัวเคสมันอะเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเนื้อ cushion ข้างในมันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าตัวเคสก็ทำมาน่ารักมากมีทั้งแบบนี้แล้วก็แบบออกมาใหม่ก็คือลิลาคุมะใช่ไหมที่ออกมาใหม่คือเดี๋ยวจะต้องไปสอยแล้วล่ะคือมันดีงามมากจริง คือมันไม่ใช่แค่ packaging ที่ดูน่ารักอะแต่สีที่เขาทำมาข้างในแล้วคือมันใช้ได้จริงอะไม่ใช่แค่แบบทำ packaging ให้เราชวนเชื่อชวนซื้อ แต่ว่าข้างในเนื้อไม่อะไร แต่สำหรับเอฟใช้แล้วคือเนื้อข้างในมัน packaging ชวนซื้อแล้ว packaging ชวนซื้อแล้วเนื้อข้างในยังดีอีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะ มาในส่วนของเนื้อมูสกันบ้างเนื้อมูสเอฟมีอยู่ทั้งหมดสองอันด้วยกันเนาะก็จะมีเนื้อมูสของ The Bakery นั่นเองอันนี้เป็น number ศูนย์หนึ่งเป็น Strawberry Mousse นั่นเอง คือเคยใช้เนี่ย ที่ฮิตอยู่ช่วงหนึ่งคือเคยใช้แบบ ใช้แบบเอาเป็นเอาตายอยู่ช่วงหนึ่งดูดิมันบุ๋มแล้วอะคือ ดีงาม อันนี้มันก็ออกเป็นสีแบบ เนี่ย มันออกเป็นแบบเหมือนสีชมพูบาร์บี้อีกแล้วอะเอฟรู้สึกเอฟปัดแล้วมันไม่เข้ากับหน้าเอฟอะแต่ที่ใช้อยู่พักหนึ่งเพราะว่ามันแบบมันเกลี่ยง่าย แล้วคือพอใช้แล้วมันไม่ต้องใช้ไฮไลท์เพิ่มอะเพราะว่ามันเนี่ยเห็นปะมันจะมีประกายประกายอยู่ มันจะทำแบบไม่ต้องใช้แบบไฮไลท์เพิ่มอะแล้วคือที่สำคัญมันติดทนค่อนข้างจะนานเหมือนกันไม่ใช่แบบทาปุ๊บแล้วหายคือมันอยู่ได้ครึ่งวันเลยแบบครึ่งค่อนวันเลยก็เลยชอบคือบ้าใช้อยู่พักหนึ่งแต่พอใช้ไปใช้มาละใช้ไปใช้มารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับสีผิวเท่าไหร่ก็เลยเลิกใช้ แต่ก็ยังชอบอยู่ยังชอบอยู่ ถ้ามีโอกาสก็คงจะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เอฟซื้อมาในราคา เอฟซื้อมาช่วงลดช่วงลดตอนที่ Beauty Buffet เขาลดครึ่งลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอฟซื้อมารู้สึกจะร้อยกว่าบาทมั้งคือถูกมากจริงช่วงนั้นที่ไปซื้อมาถูกมากจริงอันนี้ แล้วเหลือสีเดียวด้วยแล้วเหลืออันเดียวของช็อปด้วยก็เลยไปคว้ามาเลยกับเจ้าตัวนี้ เมื่อกี้ที่พูดไปของ A Pure ตัวนี้อันนี้จำราคาไม่ได้แล้วแต่น่าราคาไม่ถึงสามร้อยน่าจะอยู่มาสองร้อยสี่สิบหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยจำไม่ได้แล้ว มาถึงเนื้อมูสอีกอันนึง อันนี้เป็นของนีคาร่าบีคัลเลอร์ฟูลนั่นเองตะกร้ายังไม่ได้แกะออกเลยเพราะอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยซื้อมาเป็นเบอร์ศูนย์สี่เปิดมาด้านในเขาจะมีพับมาให้แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบ เห็นไหมมันเป็นสีส้มๆ แล้วมี shimmer สีทองอยู่ คือมันเป็นเนื้อแบบกดลงไปแล้วมันบุ๋มอ่ะ มันเป็นเนื้อแบบดินน้ำมันอ่ะ เนี่ย กดลงไปแล้วมันบุ๋มมันเป็นเนื้อดินน้ำมัน ติดออกมาเป็นสีทองๆแบบนี้ แล้วที่เขามีพับมาให้เพราะว่าเขาให้ใช้พับอ่ะกดกับเจ้าตัวปัดแก้ม แล้วมันก็จะได้สีอันนี้มา แล้วก็ให้เราทาลงบนผิวหน้าของเรา ซึ่งเอฟรู้สึกว่าพอทาลงบนผิวหน้าแล้วอะสีส้มที่อยู่เป็นเนื้อมันไม่ติด แต่ว่า shimmer สีทองแบบเยอะมาก ถ้าสมมติเอาลงมาทาลงบนหน้าเราเอฟว่ามันจะต้องแบบนะเดี๋ยวเอฟลองทาลงบนหน้าให้ดูเอาเป็นแก้มแล้วกัน มันจะต้องเป็นไฮไลท์ที่แบบไฮไลท์ที่เวอร์เกินมาก คือเหมือน เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะออกสีทองทองคือแบบมันจะต้องแบบเวอร์เกินมาก เพราะว่ามันเป็นเนี่ยเป็น glitter มันไม่ใช่ shimmer ด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นเนื้อ glitter ด้วยซ้ำอะสีทองแบบอลามมากเออ อลามมากจริง อันนี้ซื้อมาแปดสิบบาทที่ร้านแถวบ้านอีกนั่นเอง เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้คือเนื้อสีส้มมันไม่ติดออกมาเลย แต่มันติดเป็นเนื้อ glitter สีทองแบบเยอะมาก ถ้าใครแบบอยากไปหน้าอยากได้หน้าวาวแบบไปงานกลางคืนอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะ และเป็นเนื้อเยลลี่ด้วยติดทนน่าจะติดทนนานอยู่แล้วเขาก็มีพับมาให้ด้วยอย่างนี้ ก็ เพิ่งเคยมี blush on อะไรแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันคือเป็นแบบเยลลี่แบบนี้ก็ดีงาม ถ้ามันเป็นเนื้อ matte อะเป็นเยลลี่เนื้อ matte แล้วมันไม่มี glitter สีทองนี้ผสมเยอะขนาดนี้ก็คงจะชอบอะแต่อันนี้คือแบบถ้ามันคือมันทาทุกวันไม่ได้ไง คือถ้าทาทุกวันออกไป คนต้องคิดว่าเราเอากากเพชรมาโรยหน้าแน่ๆนะจ๊ะของอีกอันหนึ่งคือเหลือครีม blush อีกหนึ่งอัน คือครีม blush อันนี้คือใช้บ่อยมาก เป็นครีม blush อันแรกที่มีอยู่เลยด้วยกัน เป็น Make Up Story นั่นเองเออ number หนึ่งนั่นเอง เป็นครีมตัวอย่างนี้นั่นเอง คือใช้แบบแต่ก่อนใช้บ่อยมาก พอได้เจ้าตัว Canmake มา ก็วางตัวนี้ทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย ก็ ต้องรีกลับมาใช้ใหม่บ้างแล้วล่ะ ลักษณะก็จะเป็นสีอย่างนี้ คือบอกแล้วเป็นคนที่ชอบปัดแก้มสีชมพูพีช ชมพูอมส้มๆ ชมพูอมพีชๆหน่อย คือมันเข้ากับสีผิวค่อนข้างจะโอเค นี่ลักษณะสีชัดมาก แล้วคือเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนาอะไร และที่สำคัญติดทนนาน แต่ถ้าเทียบกับ Canmake แล้ว Canmake ติดทนนานกว่า อันนี้จะออกแนวว่าหลุดง่ายกว่าของ Canmake นั่นเอง ก็คือดีงาม สีสวยด้วย นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้เอฟซื้อมาราคาหนึ่งร้อยบาทจำได้แม่นมากเพราะเป็น blush on เนื้อครีมอันแรกในกุของเอฟนั่นเอง คือซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ที่ตลาดนัดแถวบ้านของเอฟนั่นเองนะจ๊ะลองไปหาซื้อดูคือมันติดทนนานดีจริงๆ แล้วก็ราคาถูกด้วยเนาะเดี๋ยวนี้คงไม่ถึงร้อยแล้วล่ะ คงจะมีถูกกว่านี้ให้หาซื้อกันได้แล้วเนาะ ต่อไปมาในส่วนของที่ไม่ใช่เนื้อ matte กันบ้างดีกว่า เป็นเนื้อแบบ เนื้อมี shimmer ผสมอยู่ สามารถแบบทำเป็นไฮไลท์ได้เลยดีกว่าเนาะก็พูดถึงเจ้าตัวนี้เป็น Baby Bright เป็น Shea Butter Shea But นั่นเอง Shea Butter Shea But เนาะก็เป็น number ศูนย์สี่เป็น Sun Rose นั่นเอง ก็เป็นลักษณะแบบนี้ คืออันนี้ชอบมาก แต่ที่ชอบไม่ชอบมาปัดแก้มนะ แต่ชอบมาทาตา เอามาทาตาแล้วสวยมาก เอฟเคยทำคลิปวิดีโอไอเนี้ยที่แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นอะเอามาทำเขียนตาแล้วดูตาดูแพงดูหรูมากเลย เนี่ย แต่ปัดแล้วมันจะลักษณะมันจะค่อนข้างคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ คือมันสีมันแบบ มี shimmer สีทองทองผสมอยู่นั่นเอง แต่เขาบอกว่าอันเนี้ย เอาไปเปรียบเทียบกับ อะไรนะของ The Balm ป่ะ เออเขาบอกว่ามันสีคล้ายๆของ The Balm นั่นเอง ก็เอฟก็ไม่แน่ใจเพราะไม่มี ปัดแก้มของ The Balm ก็เลยไม่รู้ว่ามันคล้ายกันจริงหรือเปล่าเนาะก็ใครมีก็ลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน เอ็มไม่แน่ใจว่า The Balm ที่เขาบอกขายมันชื่อสีว่าอะไรคืออ่านแล้วก็ลืมไปแล้วอะอ่านผ่านๆลืมไปแล้วเหมือนกันนี่ลักษณะจะเป็นแบบเนี้ยมันมันวิ้งวาวมากมันวิ้งวาวมากมันสามารถใช้แทนเป็นไฮไลท์ได้เลย คือก็สวยงามแต่มันดีกว่าเจ้าตัวนี้ตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็น glitter แบบชัดมากแต่ตัวนี้มันแบบ smooth มันไม่มันมันไม่เป็นแบบเม็ดๆอ่ะมันคือมัน smooth ไปกับผิวเลยคือแบบทำเป็นไฮไลท์ได้เลยก็อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นราคาร้อยเท่าไหร่ไม่แน่ใจยังไงลองไปหาซื้อกันดูได้เนาะ คือสองตัวนี้ซื้อมาจากเซเว่นทั้งคู่เลยแต่อันนี้ราคาเก้าสิบเก้าบาทแต่อันนี้ราคาร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะมันคนละเนื้อคนละแบบกันนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ มาในส่วนของวิงวิงอย่างที่สองกันบ้างก็คือเจ้าตัวนี้อันนี้เป็นของซิวนาคัลเลอร์นั่นเองเป็นเบอร์ศูนย์สี่นั่นเองเป็น blusher นั่นเอง ตัวนี้เหมือนกันเลยมี shimmer สีทองผสมอยู่เห็นไหมใครเห็นบ้าง เนี่ยถ้ามองเงี้ยเห็นไหม มี shimmer สีทองส่วนผสมอยู่แล้วคือสีมันแป่นแหลนมากอันนี้คือเอฟได้มามันแถมมาจากซื้อของครบยอดใน Shopee แล้วเขาแถมมาให้นั่นเองก็ ลักษณะเป็นแบบนี้สีแบบ บอกเลยเป็นคนไม่ใช้ปัดแก้มที่เป็นสีชมพูจ๋าหรือชมพูปนแดงสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนสีผิวเข้มไงมันไม่เข้ากับเอฟสักเท่าไหร่ คือเห็นสีเนี้ยมันชัดอย่างนี้นะแต่พอปัดลงลงบนมือสวอตให้ดูแล้วมันไม่ได้เข้มถึงขนาดนั้นอะ เนี่ยสีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยมันออกแดงๆชมพูชมพูประมาณนี้ ก็อันนี้ไม่เคยใช้ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่แน่ก็บอกไม่ได้ว่ามันติดทนนานแค่ไหนหรือมันไม่ติดทนนานหรือมันยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ถ้าใครเคยซื้อมาใช้แล้วลองซื้อมาใช้ดูแล้วก็เม้นบอกเอฟด้านล่างได้เนาะ ก็ถือว่าราคาถูกอีกหนึ่งอย่างนะจ๊ะ มาในส่วนของวิงวิงกันอีกบ้างนะจ๊ะก็เป็นอันนี้เลยอันนี้เป็นของ โอ ดี บี โอ เป็น โอ ดี บี โอ Lover Bouquet นั่นเองเป็นเบอร์ศูนย์สี่นั่นเอง อันนี้คือวิงวาวมากเป็นแบบสามสีอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน คือสีมันดูเป็นแหลนเกินไป ที่จะแบบว่ามาใช้ในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเอามาไฮไลท์ก็โอเคนะเอฟว่าเอามาไฮไลท์อะสวยเลย ก็ ปาดลงไปฟิงเนี่ยสีสวยนี่สีสวยสีแบบชมพูอมส้มแต่ถ้าปัดวนๆเนี่ยก็ชอบอยู่นะเพราะว่าปัดวนๆรวมไปแล้วว่ามันมีชมพูมีแดงมีขาวพอปัดวนๆรวมไปแล้วอ่ะมันก็ออกเป็นแนวแบบ ชมพูอมพีชอมขาวๆ glitter แบบมีไฮไลท์เพราะตรงเนี้ยมันทำเป็นไฮไลท์ได้สองตัวนี้ก็ปัดรวมกันแล้วเป็นชมพูชมพูอมพีชหน่อยก็คือสวยเลยอ่ะคือก็ชอบอันนี้แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันดูเป็นแบบมันฉ่ำวาวเกินไปที่ซื้อเพราะ packaging นั่นแหละดูดิ packaging น่ารักมากเลยเป็นรูปหัวใจแบบเนี้ยก็เอามาประดับไว้บนโต๊ะเครื่องสำอางเป็นผู้หญิงบ้าเครื่องสำอางก็บางทีซื้อมาก็ไม่รู้หรอกซื้อมาทำไมแต่พอ packaging สวยก็เลยซื้อมานั่นเองแต่อันนี้ซื้อมาราคาไม่ถึงร้อยจำไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นปัดแก้มอันแรกๆของเอ็มเหมือนกันก็ จำราคาไม่ได้แล้วมันเท่าไหร่ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ เราไปหาซื้อกันดูเพราะว่า หาซื้อง่ายเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางหาซื้อง่าย หาซื้อง่ายกว่าช่วงที่เอฟแต่งหน้าแรกๆอะช่วงนั้นเครื่องสำอางไม่ค่อยบูมไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างดังแล้วค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายก็ลองไปหาซื้อมาดูเนาะ เดี๋ยว blush on เนื้อ matte เราจะไว้พูดที่หลังเราขอพูดถึง blush on เนื้อแบบมีผสม glitter shimmer กันให้จบก่อนแล้วกันเนาะมาถึงอันนี้อันนี้เป็น baked blush อันนี้เป็นฮาสยาเกิลถ้าใครดูคลิปนี้เอฟจะเห็นว่าใต้ตาเอฟที่เขียนเนี่ยก็ใช้ของฮาสยาเกิลเขียนเหมือนกัน ก็ยี่ห้อฮาสยาเกิลเอฟซื้อ เป็นอายแชโดว์อันแรกในชีวิตของเอฟมาก็ยี่ห้อฮาสยาเกิลนั่นเองอันนี้เป็นลักษณะอันนี้เป็นสีส้มเลย อันนี้เอฟไม่เคยใช้ บอกเลยไม่เคยใช้ได้มาฟรีๆเอฟจำไม่ได้เราได้มาจากไหนจำไม่ได้ตั้งแต่แต่งหน้าแรกๆอะ เอฟปัดออกมาแล้วมันเหมือนไฮไลท์มากกว่าเนี่ย คืออันเนี้ยมันสีส้มใช่ไหมแต่พอปัดออกมาแล้วอะ พอวนวนวนแล้ว มันก็สีขาวธรรมดาใช้เป็นไฮไลท์เลยน่าจะดีกว่า เนี่ย มันไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่เนี่ย ปัดออกมาก็เป็นขาวๆปกติธรรมดาก็ ถ้าในราคาหลักอันนี้เหมือนราคาจากตลาดนั้นมันเป็นยี่ห้อตลาดนัดธรรมดาเอฟเคยพูดแล้วว่ายี่ห้อตลาดนัดมันมีทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่ใครอยาก high-end ก็ high-end ไปใครอยาก drugstore drugstore ไปใครอยากซื้อตลาดนัดก็แล้วแต่สำหรับเอฟไม่ได้เกี่ยงแบรนด์ไม่เกี่ยงชั้นไม่เกี่ยงอะไรเลยเพราะว่าเอฟใช้ได้หมดอันไหนที่ใช้แล้วไม่แพ้เอฟใช้ได้หมดเอฟจำไม่อะไรทั้งนั้นคือถูกแพงใช้ได้หมดไม่เกี่ยงไม่อะไรเลยอันนี้ก็ทำเป็นไฮไลท์ก็น่าจะได้อยู่ดูนี่มันเป็นขาวๆไปเลยอันนี้เอฟได้มาฟรีไม่แน่ใจราคาก็ขออภัยด้วยละกันนะจ๊ะลองหาซื้อกันดูได้นะ มาในส่วนของซิวนาอย่างอันนี้เป็น baked blusher เหมือนกันเนาะอันนี้เป็น baked blusher ของซิวนาอันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเบอร์ศูนย์เก้า ด้านล่างจะเป็นมีที่ปัดแก้มมาให้แปรงมาให้แต่ค่อนข้างจะแข็งสักเล็กน้อยแล้วก็มีกระจกมาให้เอฟชอบยี่ห้อศิวนาในปัดแก้มของเขาเพราะว่าแทบจะทุกรุ่นเลยเขาจะมีทั้งแปรงแล้วก็กระจกมาให้คือมันพกแล้ว ทีเดียวไม่ต้องพกแปรงนะคะไม่ต้องเอากระจกมาแบบยุ่งยากอะไรประมาณนี้คือมันดีงามแล้วก็ สีสวยด้วยอันนี้ เนื้อ smooth เนี่ยปัดเราลงไปแล้วแบบ สวยงาม แต่สีมันไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคือปัดให้หน้าดูแบบละเลื่อละเลื่อคือปัดแล้วไม่ต้องใช้ไฮไลท์เพิ่มเลย เนี่ยปัดแล้วมันดูแบบเป็นเนื้อมันเหมือนเนื้อชีเนื้อกำมะหยี่อย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เนื้อ matte เพราะมันเป็น baked blusher นั่นเองคือดีงามสวยงามก็ลองไปหาซื้อกันดูอันนี้เหมือนจะเป็นรุ่นใหม่ๆของเขาแหละคงจะมีขายอยู่อันนี้ก็เหมือนจะเพิ่งเห็นว่ามันเป็นรุ่นใหม่ๆที่เขาเพิ่งออกมายังไงลองไปหาซื้อดูกันเนาะ เฮ้ยเหนื่อย ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันยังเหลืออีกเนี่ย เยอะเลยถ้าพูดหมดนี่ก็วิดีโอคงนานเพราะนี่ก็จะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะมาหวีดร้องกับเออีกว่าพี่คะทำวิดีโอนานปะกานานจังเปลือง สามจี เปลือง สี่จี อ่ะเอฟก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันจ้า ลูกแล้วนี่คือสาวสไตล์เกาหลีของเอ็มนั่นเองปากสีชมพูแต่งตาน้อยๆไฮไลท์พุ่งๆแบบนี้ก็คิ้วเป็นธรรมชาติแบบนี้